การก่อสร้างนะคะ อนาคตใครอยากจะมาเที่ยวพัทยา อยากได้บ้านพักสวยๆ
โป๊แตกอีกแล้วค่ะสำหรับแม่ตั๊กกนกที่ก่อนหน้านี้เคยทำคอนเทนต์ลงเสาเอกที่พูลวิลล่าสุดหรูที่พัทยาล่าสุดความจริงออกมาปรากฏว่าไม่ใช่เจ้าของหมู่บ้านจริงค่ะเรียกได้ว่ายังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนยังคงติดตามอย่างต่อเนื่องมา1อาทิตย์เต็มค่ะสำหรับกรณีของแม่ตั๊กป๋าเบียร์หรือคุณตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรและคุณเบียร์การผลนั่นเองค่ะที่ล่าสุดก็มีคนออกมาแฉเรื่องราวของโครงการพูลวิลล่าหรูที่พัทยาที่ก่อนหน้านี้คุณตั๊กได้มีการถ่ายคอนเทนต์ค่ะหิ้วกระเป๋าทองคำสุดหรูและเข็มขัดทองคำมูลค่า2ล้านบาทและนาฬิกา10ล้านไปถ่ายทำคอนเทนต์ลงเสาเอกบ้านพักพูลวิลล่าที่พัทยาค่ะพร้อมกับเลือกซื้อวัสดุตกแต่งบ้านด้วยตัวเองพร้อมกับพูดในคลิปอีกด้วยค่ะว่าใครต้องการมาเที่ยวพัทยาอยากได้บ้านพักหรูๆสามารถมาเช่าโครงการบ้านพักพูลวิลล่าของเขาได้นั่นเองค่ะ
วันนี้มาลงเสาเอก นะคะโครงการปูล่าพัทยา ก็ใส่ชุดผ้าทงผ้าไทยวันนี้แต่งตัวเบาๆค่ะแบบเบามากเลยนะคะ กระเป๋า3 ล้าน สวยไหมคะ ทองคำ99นะคะเข็มขัดด้วยค่ะเข็มขัดอีก2 ล้านนะคะ แล้วก็นาฬิกา10 ล้านค่ะ แล้วก็มากับ Lamborghini นะคะวันนี้ นะคะนี่ก็คือ โครงการที่ เราได้ทำการก่อสร้างนะคะ อนาคตใครอยากจะมาเที่ยวพัทยาอยากได้บ้านพักสวยๆต้องมาเช่าพูลล่าตักนะคะนี่
ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่คลิปคอนเทนต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตและ FC ของแม่ตั๊กป๋าเบียร์หลายคนเลยเข้าไปคอมเมนต์ค่ะพร้อมกับอวยยศในความรวยของเธอนั่นเองค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยหลังจากที่มีประเด็นต่างๆนานามากมายในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นที่น่าสนใจของสังคมทุกวันนี้นั่นเองค่ะก็มีคนที่เขาเป็นนิติบุคคลประจำหมู่บ้านประจำโครงการหมู่บ้านดังกล่าวค่ะออกมายืนยันว่าแม่ตั๊กไม่ได้เป็นเจ้าของโครงการนะคะเป็นเพียงลูกค้าที่มาซื้อบ้านพูลวิลล่าและมาทำคอนเทนต์ในพื้นที่โครงการทำนองเหมือนว่าหมู่บ้านนี้เป็นของตัวเองส่วนการที่แม่ตั๊กซื้อด้วยเงินสดหรือผ่อนชำระนิติไม่สามารถระบุได้เพราะเป็นข้อมูลเครดิตส่วนตัวของลูกค้าค่ะบอกได้แค่เพียงว่าบ้านที่แม่ตั๊กซื้อเป็นเพียงหลังที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของหมู่บ้านหลังจากที่สร้างเสร็จไม่เคยเห็นแม่ตั๊กมาบ้านหลังดังกล่าวอีกเลยด้านนายกเทศมนตรีค่ะก็ได้มีการออกมายืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวค่ะบนโลกโซเชียลของแม่ตั๊กที่เคยลงไว้ไม่ใช่หมู่บ้านของแม่ตั๊ก แต่เป็นของนักธุรกิจทำโครงการหมู่บ้านในพัทยาหลายแห่ง ซึ่งมีการยื่นเอกสารใบขออนุญาตก่อสร้างอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าวีรกรรมต่างๆที่เคยทำไว้ในอดีตเนี่ยเริ่มถูกขุดถูกแฉอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับแม่ค้าคนดังคนนี้เอาเป็นว่าถ้าในอนาคตหรือว่าต่อไปมีเรื่องราวอะไรออกมาแฉอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ